สวัสดี เกาะยาวใหญ่ครับผมตอนนี้ที่บ้านย่าหมี แดดกำลังดี ขาก็กระตุก
<laughs> วันนี้ตื่นตีสี่นะคะ เลยเกิดการกระตุกนี้ ที่นี่คือทางไปหาดอะไรนะคะ
ไม่ หาดคลองสนครับ
น่าหาดคลองสน
ระหว่างทาง
เกือบมาปลายเกาะแล้วค่ะ
อันนี้เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีไหมคะ ต้นไม้สวยมาก
ข้างหลังคือเป็นภูเขาเกาะยาวใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้เราเราก็ถ่ายในสถานที่ที่ของใครก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็มาใช้ก่อนนะคะ
ขออนุญาตไว้ณที่นี้
ขออนุญาตนะตรงนี้นะคะ
ขาอาจจะขาอาจจะกระตุกแต่ก็จุกได้นะครับ
โอ้ยโอเค
อะไร อะไรจุกคะ
เราก็เหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยว อ่า ยังยังมีแคมเปญเหมือนเดิมนะ ยอดวิวยอดไลค์ ยอด sub เอ่อยอดแชร์เยอะที่สุดเราจะแต่งเพลงให้คุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
เพลงอะไรนะเล่นนะเมื่อกี้
ขอบคุณที่รักกัน
อ้าวคนหลงทาง
เอาคนหลงทาง เอางั้นเรามาเข้า
นี่หลงทางมากตอนนี้
โอ้ย
<laughs> หลง
นี่นี่นี่ชงใหญ่แล้ว ชงใหญ่แล้ว
หลงช้างมาที่บ้านยาหมี
โอเคค่ะ งั้นเราก็เริ่มฟังเพลงคนหลงทางได้เลย
ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกที ขอบคุณในความหวังดี ที่มีให้คนที่มืดมัวแต่มันคงไม่คุ้มเข้าใจใช่ไหม ออกจากชีวิตฉันไป ไม่อยากให้เธอทลามตัว คนอย่างฉันไม่ดีอย่างใครใครหลงทางมาไกลจนน่ากลัว ทางเดินวันนี้ไม่มีสิทธิ์กลับตัว อย่าฝากชีวิตดีๆไว้ที่ฉัน อย่าเอาความฝันของเธอมาเสี่ยงรู้ไหม เก็บหมดชีวิตของเธอเดินออกไปให้ไกล ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ มีแต่ความรัก มีแต่ความฝัน แต่มันก็ไม่สำคั น เมื่อมันไม่ใช่ชีวิตจริง คนอย่างฉันไม่ดีอย่างใครใครหลงทางมาไกลจนน่ากลัว ทางเดินวันนี้ไม่มีสิทธิ์กลับตัว อย่าฝากชีวิตดีๆไว้ที่ฉัน อย่าเอาความฝันของเธอมาเสี่ยงรู้ไหม เก็บเอาชีวิตของเธอเดินออกไปให้ไกล ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ ไม่ใช่ไม่รัก ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ
จะเข้าหน้าสู่ใบไม้ร่วงนะคะ
ร่วงเยอะเกินครับ
รู้สึกว่าแถวนี้นะไม่มีต้นไม้เลยหรือเปล่า
<laughs> ใช่
<laughs> บรรยากาศเยอะมาก สวยมาก <coughs> อินจัด <laughs> นักร้องอินจัดมากเลยค่ะ
เป็น <laughs> บรรยากาศดีๆริมทางครับ เมื่อกี้ขากระตุกไปหน่อย เพราะใส่นี่นานใส่ ใส่ที่รัดหัวเข่า
ค่ะ
มันใส่นานมันก็เลยกระตุก
ถึงขากระตุกแต่ทำให้จุกได้ง่ายๆนะคะ
<laughs>
<laughs> สโลแกน โอเคค่ะ ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง Nawee Music by Zakareeya และเพจ Nawee Music ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยวันนี้ ต้องลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ลากับบรรยากาศที่ สวยงาม
เนินเขาครับ เนินเขาระหว่างทาง ที่จะไปนั่งเล่นนอนเล่นชายหาดกัน
อ่าค่ะ
ครับผม
นะคะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ เดี๋ยวลากับบรรยากาศตรงนี้ได้เลย บ๊ายบาย อืม